24 ล้านแตก สงกรานต์ เตชะณรงค์ โอบกอด มายด์ ณภศศิ น้ำตาไหล เรียกได้ว่าตั้งแต่เปิดตัวคบกันก็หวานหนักไม่มีพักสำหรับสงกรานต์ เตชะณรงค์ และมายด์ ณภศศิ ที่ต้องบอกเลยว่าช่วงนี้หนุ่มสงกรานต์ยอมรับว่าคลั่งรักสาวมายด์หนักมาก เพราะสาวมายด์ทั้งพาไปกินอาหารร้านอร่อยๆ ไปออกกำลังกายด้วยกัน รวมถึงชวนกันไปทำบุญอีกด้วย ล่าสุดสงกรานต์ได้ทำธุรกิจชาชนิดหนึ่ง โดยแฟนสาวอย่างมายด์ก็ได้โพสต์คลิป 1 วัน ทุบสถิติ 24 ล้าน ซึ่งภายในคลิปเธอกระโดดดีใจน้ำตาแตกแบบสุดพลัง ขณะที่แฟนหนุ่มสงกรานต์ เตชะณรงค์ยืนโอบกอดแสดงความยินดี ขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจากสยามนิวค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ